โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
356ติดร้อยติดร้อย
เอ้า ไอ้สัตว์ ขอให้มึงตีไม่ติดนั้นน่ะ
อ้าวชื่อปากดี
ว่ามึงอยากบิดของเอง
กูบอกติดร้อยไม่ได้บิดร้อย
อ๋อ
ไม่คืนไม่อย่างนี้ถ้าไม่ติดไม่คืนด้วย
เอ้ามันเอาติด เห็นไหม ติดแล้วตือเลย
บิดบิดบิด
ไม่เอาอุตส่าห์ให้ อย่าบิดหนูสิ
เอ้ย อันนี้คือแบบพี่เรียกมันจะขึ้นมาให้เลยไหมวะ ติดบุปิดแล้วว่ะ โทรหาเลี่ยมโทรหาเลี่ยมโทรหาเลี่ยม
เด็กเคียที่ไหนร้องไห้วะเนี่ย
พี่ด้วน
แล้วพี่ว่าสวัสดีครับ
พี่ถึงพี่ด้วนจังเลยอ่ะ พี่ด้วนหายหัวไปไหนมา
หายก็พอไม่ต้องมีหัว
โอ้หายไปไหนมา
ไม่
โอ้
ไม่เสือกสิเราอะ
เอ้า
เกียวคนที่อุ้มเกียวมาคือใครอ่ะ
ไม่บอก
เอาอีกแล้วเหรอ งออีกแล้วเหรอ ไม่เขาชื่ออะไรจะได้เรียกถูก
พี่เทปไง มีคนเดียวทั้งหัวใจ
คนเดียวเฮียเลยกูเห็นเคพาเที่ยวเคพาเที่ยวเปลี่ยนอยู่สองคนเนี่ย
พี่พาร์ทเดียวไม่ได้คุยแล้ว
แต่ซิกเศร้ามากเลยนะเกลรู้ไหม
ปล่อยเอาไว้สิ
เอ้า
แล้วเวลาเดียวเศร้าล่ะ
เอ้า ไม่เขามีเกลคนเดียวแต่เกลมีหลายคนเวลาเกลเศร้ามีผู้ชายปลอบไงแต่เวลาซิกเศร้าไม่มีผู้หญิงมาคอยปลอบ
เกลก็ปลอบตัวเองเหมือนกันน่ะ
ปลอบอะไรเคปลอบตลอดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม
เมื่อกี้จะไปดูได้ผู้หญิงทำไม
เอาก็ต้องเป็นเพื่อนกันหรือเปล่า
ถูก
นี่ค่ะพี่สาว
ใช่ครับพูดถูก
อันนี้เขามาดูเฉยหรือเปล่าเกลเขาไม่ได้ยินข้างผู้หญิงเถอะ เกลอย่าบ้า
เมื่อกี้เราคุยอะไร
คุยอะไรเขามาดูของตีหรือเปล่าเกลเขาจะคุยกันเรื่องอะไร
ผู้ชายต้องเด้าร่างกันหมดน่ะ
ผู้หญิงมันก็ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรสักอย่างหรอกคิดเองคิดมั่วซั่วมั่วเต้เหล่งไปหมดแหละ
ถูกคนทะเลาะทุกวัน
จริงบ้าเป็นบ้าหรือไงวะชวนทะเลาะ
เขาไม่ละเขาก็ไม่อยู่ให้เราทะเลาะเขาเล่า
อ้าว
โคเคนอันหนึ่งเปล่าของโคเคนอีกอัน
ถ้าเขามันน่าทะเลาะมากเขาก็ต้องจะไม่อยู่ทะเลาะกับเธอแล้วไง
โนจะหยุดจะทะเลาะกันแบบนี้แหละทุกวันเลย
ก็เธอไม่โอเคที่มีเขาแล้วเราก็ทะเลาะกับเธออ่ะ
เขาโอเค ห้ามบ่นห้ามงอแงด้วย
ก็เธอพูดเองว่าผู้หญิงมันก็ชวนทะเลาะทุกวัน
เธอก็พูดเหมือนกันนั่นแหละว่าผู้ชายมันก็เข้าข้างกันหมด ถูกไหมล่ะ
ไม่หมดมีเธอคนเดียวเข้าด้างเขา
อืม ก็เมื่อกี้เธอพูด
เขาก็พูดไปงั้นน่ะ
อ่ะเธอพูดไปงั้นเพื่อ พูดเพื่ออะไร
แต่เธอก็จะพูดเลย
ก็อย่าพูดไปงั้นเขาจะได้ไม่พูดไปงั้นมั่ง
ว่ายกเว้นเธอไง
อืม ขอโทษ
บอ
เธอก็ต้องขอโทษเขาด้วย
ขอโทษก็ได้
อะไรขอโทษก็ได้อะไร
ขอโทษ
ขอโทษค่ะ
ขอโทษค่ะ
อืมขอโทษเหมือนกันครับ โอเคไหมแบบนี้
โอเคครับ
โอเคดีกันแล้ว
ครับ
ครับ
ครับเธอ
ครับเธอ คิดถึงเธอนะครับ
เหมือนกันเลยครับ
อ่ะ อ่ะ
ฮะ
อ่ะอ่ะก็เธอว่าอะไรเมื่อกี้
เธอล้อเขาเหรอ
ให้เขาไม่ได้รอ
เดี๋ยวดูเขาสิ
หืม
ดุมเขา
ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอีก
จับนั้น
สอง
ตอนนี้อยู่
กลับกัน
5 4 4 6 2
เขาท
ไปไม่ได้ ทิ้งรถไปเนี่ยเราวิ่งไปด้วยกันไหม เขาอยากพิสูจน์รักแท้ให้เธอรู้ว่าเขาแบบว่า อยากมีเธอจริงๆอ่ะ
เจ้าหมูครับ การวิ่งมันพิสูจน์รักแท้ได้เหรอ
ใช่ ใช่มันต้องดูไงว่าเขาสามารถทนเหนื่อยอุ้มเธอได้ไหม ถึงแลนเหลือง ทิ้งเลย
เรียนรู้เขา
<laughs> ล็อกหรือยัง
เขาร้อนแล้ว
ถึงเขาจะเหนื่อยอ่ะ แต่เขาก็จะเต็มที่ เพราะว่าเขาอยากมีเธอจริงๆเธอเชื่อใจเขานะ
เอ้า
ต่อให้มันจะมีอุปสรรคมากมายเท่าไหร่อ่ะ
โน้เธอก็จะไม่หวั่น
เขาก็จะข้าม ถูกเขาจะ
ใช่ไหม
ก้าวข้ามผ่านมันไปให้ได้
เราจะผ่านมันไปด้วยกัน
ใช่
แล้วถ้ามีโจรล่ะ
ถ้ามีโจรเราก็จะฝ่าฟัน ผ่านโจรไปให้ได้
เอลบีซีบอกว่าอยากเล่น story 1-1
ฮะ
BC บอกว่าอยากเล่น story 1-1เกล
ก็ไปเล่นสิเกี่ยวอะไรกับเดวล่ะ
ไม่ 1-1กับ1-1แก๊งอ่ะ BC อยากชน
ก็มาดิ
BC บอก BC อยากชน
ก็บอกเขาว่ามาดิ
แต่ต่อให้อุปสรรคจะเยอะแค่ไหนอะ เราสองคนก็ต้องผ่านไปด้วยกันโอเคไหมเธอ
ครับ เขาอยู่ได้อยู่แล้วถ้ามีเธอ
อะไรที่เรา ทะเลาะกัน หรือว่าคิดเห็นไม่ตรงกัน เราก็จะปรับความเข้าใจกันโอเคไหม
ครับ
เราจะทะเลาะกันเพื่อปรับไม่ใช่เพื่อเลิก โอเคไหม
เราจะทะเลาะกันเพื่อเปลี่ยน
ที่ถูกเปลี่ยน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 อะไรเธอเปลี่ยนอะไร
เปลี่ยนใหม่ให้ดีกว่าเดิมไหมครับ
อ่าเปลี่ยนถูกต้อง
เปลี่ยนแปลงตัวเอง
เปลี่ยนแปลงตัวเองใช่แล้ว
ถ้าเปลี่ยนไม่ได้ก็แค่เปลี่ยนใหม่
เปลี่ยนอะไรอ่ะเปลี่ยนใหม่
เปลี่ยนใหม่ไงแบบเปลี่ยน ก็เปลี่ยนใหม่
เปลี่ยนอีกรอบนึงเปลี่ยนใหม่อีกรอบนึงอ๋อ
ค่ะ
เปลี่ยนคนกูโยนลงน้ำจริงๆแหละ
เปลี่ยนใหม่อีก
อ๋อโอเคก็จะเปลี่ยนจังหวะจะเปลี่ยนได้ถูกไหม
ถ้าเปลี่ยนไม่ได้ก็เปลี่ยนคนใหม่เอ้ย
กูโยนลงน้ำจริงด้วยเอาพูดอีกอ่ะ
ให้ไปส่งไหมครับ
ไม่เป็นไรครับผมกำลังพิสูจน์รักแท้อยู่ครับพี่ชาย
โอเคครับ
หุยเล่หุย
หุยเล่หุยหุยไอ้ทุยเร็วไอ้ทุย
ฮะ
ไอ้ทุย
เธอบอกว่าเขาเป็นควายเหรอ ทำไมเธอถึงพูดแบบนั้น ทำไมเธอถึงว่าเขา
เขาบอกเธอเป็นควายตรงไหน
ก็ไอ้ทุยมันชื่อควายเขาใช้เรียกควายกันในทุยอ่ะ
เป็นควายหรือเปล่า
ไอ้ทุยเขาใช้เรียกควาย
เนี่ยข้างหลังเนี่ยไอ้ทุยน่ะ
แล้วเธอไปด่าเขาทำไม
ไอ้ทุย
พี่ชายเป็นใครครับเนี่ยมาอุ้มน้องผมแบบนี้ได้ไงเนี่ย
เป็นที่รักครับกำลังพิสูจน์รักแท้อยู่ครับโดยการวิ่งไปถึงแลนเหลืองใช่
เพื่อนพี่ล่ะ
ใคร
ใครอ่ะ
เพื่อนพี่อ่ะ
ไม่มีเดี๋ยวมีพี่เทพคนเดียว
ใคร
ไม่มีครับ โดยดอกไปฟังเสียงนกเสียงไก่เสียงปลา
อ้าว แล้วเกลทำแบบนี้กับเพื่อนพี่ได้ไงเนี่ย
ไม่มีเพื่อนมึงคนไหนกูไอ้สัก ไม่มีครับมันมีเธอคนเดียว เธอมันปัง ดูเราไปฟันมัน เขาโพสต์รูปลงทวิตคู่เธอ เธอจะไม่เชื่อทวีเหรอ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
เขามีเธอคนเดียวนะ
ใคร
มีเธอคนเดียวไง
โอเคพี่บอกเพื่อนพี่แล้วเดี๋ยวพี่ไปปลอบใจมันเอง โทษทีครับพี่ชาย
เจ็บจัง
เจ็บอะไร เธออย่าไปหูเบา
การพิสูจน์รักแท้ของเราอ่ะ มันคงได้เท่านี้อ่ะ
สนองที่เบิกรถไหมครับ
อย่าไปช่วย
เขาถ่ายรูปส่งให้กันดูด้วยเมื่อกี้
ไม่ใช่
ก็เอามาเคลียร์เลยเอาให้เขา
มันอาจจะมันอยู่แดงเดียวกับเขาเธอไม่เห็นเหรอมันอาจจะเอาไปฟ้องแบบว่า แบบพวกไอ้วิลเลียมหรือว่าฟ้องพี่คนนู้นคนนี้ให้มาตีเขาให้มาจัดล้างเขาก็ได้ถูกไหม เขามีเหตุผล เห็นไหมเธอ เธอก็รู้ว่าคนนั้นแดงเขาเธอไม่เห็นเหรอ
ไม่รู้อ่ะเขาไม่รู้อ่ะ เสียความรู้สึก เขาอุตส่าห์ตั้งใจอ่ะที่จะพิสูจน์รักแท้อะ
ไม่ใช่ดูเดาใจไหมดูอย่าไปหูเบาเชื่อพวกมันดิ เนี่ยมันดูแดงเดียวกับเขาเธอเห็นเปล่า เห็นไหม แล้วเธอก็ไม่เชื่อมันหรอนะ ดูมันทำ เขามีให้เธอคนเดียวครับ
แม่งโคตรเศร้าเลยว่ะ เศร้านะเว้ย
เขามีเธอคนเดียวจริงๆ
เรามีแค่เขาแบบว่าแค่คนเดียวอ่ะ
เขาก็มีเธอคนเดียวนะครับ
แต่ว่าคนนู้นกับคนนี้เรียกชื่อผมผิดมั่งเรียกว่าเป็นคนนู้นคนนี้มั่ง คนนู้นบอกว่ามีอีกคนนึงมั่ง มาหลายรอบแล้ว
กูเขาก็พูดไปแล้วดูถ่ายรูปเธอลงทวิตแค่คนเดียวนะคะ เธอไม่เชื่อเขาเหรอ เธอไม่เชื่อเขาใช่ไหมล่ะ ใช่สิ เธอไม่ต้องเชื่อเขาก็ได้
ไม่ต้องมางอนด้วยไม่ต้องมาตีงอนคืนเขางอนเหมือนกันแค่นั้นแหละ
แล้วแต่ถ้าเธอเชื่อคนอื่นมากกว่าที่เขาพูดเธอก็ไปอยู่กับคนอื่นเลยคำพูดของเขามันไม่สำคัญ
เออได้ เธอว่างั้น
ปล่อยเขาโดนรถทับรถเหยียบตายไปเลยโดดสะพานตายก็ได้
เออให้เขาโดนรถเหยียบตายเหมือนกันนั่นแหละ ไม่ต้องคุยกันดีๆหรอกทุกวันน่ะ
ก็ไม่ต้องดูกับเขาก็ได้ถ้าเขามันไม่น่าเชื่อขนาดนั้นอ่ะ
มันไม่ใช่ไม่น่าเชื่อหรอกแต่ว่าคนนู้น
ใจเขาหรอก
คนนู้นคนนี้ก็พูดเหมือนกัน
คนนั้นพูดนิดนึงก็เชื่อเขา
ไม่ใช่คนนั้นคนเดียวไงตั้งหลายคนก็พูดแบบนี้ คนนั้นก็พูดคนนี้ก็พูด เรียกชื่อเขาผิดมั่ง บอกว่าแล้วคนนั้นเป็นใครมั่ง จะให้เขาคิดยังไง
ก็ใช่ไงเราก็รู้ว่าคนที่พูดแบบนี้มันปั่นเขา เขาไปอยู่แดงมังคุตีเขา เธอเนี่ยไม่เชื่อเขาอีกในสิ่งที่เขาพูดอ่ะ ถ้าเธอเชื่อคนอื่นมากกว่าเธอก็ไปอยู่กับคนอื่นเลย เขามันไม่น่าเชื่อไง เธอไม่ไว้ใจอะไรเขาสักอย่าง
เธอจะให้เขาคิดยังไง คนนู้นก็บอกว่าเธอมีคนนี้คนนั้นก็บอกว่าเขาเป็นอีกคนนึงคนนั้นไปไหนคนนี้ไปไหนใคร
แล้วคนที่พูดมันอยู่แดงเขาหมดเลยหรือเปล่า ดูมันดี เนี่ย
อะไร
เวลาเขาไปแดงทุกทีเขาก็โดนทุบโดนตีโดนทำนู่นทำนี่ ไม่มีใครเด้าด้างเขาสักโดนหรอก แล้วเธอก็ยังไม่เด้าด้างเขาดี
เขาอยู่ข้างเธอตลอดอ่ะ
อยู่ข้างอะไรแค่เพื่อนเขาพูดนิดนึงเธอก็ไปเด้าด้างเพื่อนเขาแล้ว
แล้วสิ่งที่เธอพูดเอ้ยสิ่งที่เพื่อนเธอพูดอ่ะจริงไหมล่ะ
มันไม่จริงไงเขาก็บอกอยู่ว่ามันไม่จริง มันใส่ร้ายเขา
มันจริงไหมครับพี่ชาย
เออเรื่องแบบนี้ อย่าถามผมดีกว่าถามคุยกับน้องดีกว่า
โยนระเบิดไว้ด้วย
ผมพูดอะไรเยอะไม่ได้อ่ะนั่นก็น้องผมไง แบบแค่คุยกันเองดูดีกว่าครับ
ก็ไม่เอาน้องพี่มาดิงั้นน่ะ น้องพี่ชื่ออะไร ไปเดามา
น้องพี่ชื่อไหน ลองไปถามดูก็ได้ครับไนท์ดีเคอ่ะเดี๋ยวผมเอาเบอร์ให้ รอบนึง38452ครับ
พวกมึงเตรียมกันใช่ไหม
ลองโทรไป ลองโทรไปถามดูก็ได้ พี่จะทำแบบนั้นกับเกลทำไมในเมื่อเกลมาทำน้องพี่แบบเนี้ย ทำไมพี่ต้องทำแบบนั้นด้วย
ก็โทรไปเลย เพราะมันไม่มีอะไร พี่นายก็เป็นพี่ในแดงเดียว
เอาเป็นว่าเดี๋ยวลองคุยกันก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวผมไปละ
ไอ้เหี้ยลิตเติ้ลสันนรกไอ้ชั่ว
ถ้ามันไม่มีเรื่องอะไรเขาจะพูดทำไมอ่ะ เพื่อนเธอจะพูดทำไมอ่ะ
ก็เพราะว่าพวกมันปั่นเนี่ยแล้วมันก็แกล้งเขาไงครับ
แกล้งเธอเหรอ
เนี่ยมันบอกว่าไปละจู้จุกลู่เห็นไหมมันยังย้อเย้ยเขาเลย เนี่ย เธอเอาไปดูอ่ะ เธอหูเบาแล้วก็เชื่อคนนู้นคนนี้หมดเขาอะไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหม
เอ๊ะไม่ใช่แต่ว่าก็คนนู้นคนนี้เขามาพูดหลายคนเกินไง คนนู้นก็พูดคนนี้ก็พูดเธอหลบรถก่อนมานี่ เขาอุ้มเธอทัน โอเคเขาเชื่อเธอก็ได้
มันปั่นไหมล่ะคนในแดงเขามันก็ปั่นเขาทุกคนเนาะ เธอไม่เห็นเหรอ คนในแดงเขาผู้ชายทุกคนผู้หญิงมี3คน มี41คนผู้หญิงมีแค่3คนที่เหลือผู้ชายหมด
ผู้หญิงมีใครบ้างอะ
มีพี่หมวงมีพี่ส้วมแล้วก็มีเดว แล้วทำไมเธอจะรู้จักไปทำไม
ใครนะ ไออีกคนนึงใครนะ
พี่ส้วม
คนเฮียอะไรชื่อส้วมวะ คนชื่อส้วมด้วยเหรอ ยืมขี้ได้ไหมเธอปวดท้องพอดีเลย
ฮะ เพราะพี่เขาชื่อส้วมอ่ะ
ส้วม
เขาชื่อส้วมเลย ทำไมอ่ะมันแปลกเหรอ
ชื่อนี้ ชื่อนี้มีกลิ่น
แล้วเธอเชื่อเขายังว่าคนอื่นแดงเขาอ่ะ
แต่ว่าเธอไม่ เชื่อก็ได้
เอาไม่เอาก็ได้สิ
เชื่อ
เชื่อแล้วใช่ไหมแล้วต่อไปถ้ามีคนปั่นเธอก็จะเชื่อเขาใช่ไหม
เขาจะรู้ได้ไงว่ามันปั่นหรือว่ามันไม่ปั่นนะ
เธอก็ถามเขาสิ หลักฐานแม่งก็ไม่มี ไม่มีอะไรสักอย่างแต่เธอก็ไปเชื่อพวกมันน่ะ ถูกไหม อ่ะเขาพูดถูกไหมหลักฐานมันมีหรือเปล่า
ก็ไม่รู้ ก็ไม่
เออ แล้วเธอก็หูเบาไปเชื่อตรงดื่ม
เขาเชื่อเธอแล้วก็ได้ เธอเขาเมื่อยแล้วอ่ะเธออุ้มเขามั่งดิ
เอาไหนเธอบอกว่าเธอจะทำเพื่อเขาไง เธอบอกว่าเธอจะพิสูจน์ความรักแล้วทำไมเธอเมื่อยแล้วอ่ะ
เขาเมื่อยแต่ว่าเขาก็จะอดทน เขาจะวิ่งให้ถึงแลนเหลือง อุปสรรคเยอะแค่ไหน เขาจะจับมือเธอ แล้วเดินผ่านไปด้วยกันให้ได้ แม้เมื่อกี้ก็อุปสรรคแต่ว่าเราผ่านได้กัน
แต่เมื่อกี้
แต่เราก็ยังผ่านมาได้ไง
อุปสรรค แต่เธอก็เชื่อคนอื่นแค่อุปสรรคแค่นั้นน่ะ
แต่เราก็คุยแล้วเราก็ ปรับความเข้าใจกันแล้วไง เห็นไหม อืม
เกือบไม่รอด
เราไม่ได้แยกทางกันตรงนั้นซะนี่
แค่อุปสรรคแค่นั้นเกือบไม่รอด
ใช่ไหม
วิขอบคุณค่ะพี่ครีม500บีบ เธอร้องเพลงให้เขาฟังหน่อยเร็ว
โอเด้เพื่อนเอ่ย
เดินเดินเดินดึงหนังสังสั่งกังจังวะ เธอร้องอีก
บะมีหยัง
มาพันทลา
มาพังทลาย
ย ความหักเข้าสอนหล่นใด
ความหักเฮาสองลงได้แม้ดินสลาย
แม่ดิมสลา ย นังมั่งคงเชื่อจังตองเล
ยัง มั่นคงคือจังตอนเล
ย
ยว่า รักที่แรกแรกกดฟ้า
เธอร้องพอๆสิ
ไม่เอาเขิน
ขอบคุณ500บินนะคะทุกคนแจกแชทพี่คิมหน่อย
เธออยู่ตรงนั้นเหนื่อย ไหมเรื่องหัวใจ ตรงนั้นมีใครดูแลเธอหรือ
เธอร้องให้ใคร เธอร้องเพลงเศร้าทำไมเธอกำลังคิดถึงใคร นี่เขาอยู่กับเธอตรงเนี้ยทำไมเธอต้องร้องเพลงเศร้าเธอต้องร้องเพลงรักสิ ถูกไหม คือเธอคิดถึงเธอคิดถึงคนเก่าหรือเธอ
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง เพลงรักไหมอันนี้ ไม่มีคิดถึงคนเก่าไหนทั้งนั้นน่ะ
ว่าเธอร้องเพลงเศร้า เขาบอกว่า
เธอไม่ได้บอกให้เขาร้องเพลงอะไรนี่
ถ้าร้องเพลงอะไรมันก็จะเป็นอารมณ์แบบนั้น เขาเคยไปฟังมา
ไม่มีอ่ะ
ว่าเวลาคนไหนอยู่กับเราแล้วร้องเพลงอะไรเขาก็จะรู้สึกแบบนั้น
อ๋อเขาจะร้องเพลงตาม
ใช่
feel ที่เขารู้สึกตอนนั้นใช่ไหม
ใช่
อ๋
แม้ว่าเธอกำลังเหนื่อยกับหัวใจอยู่ที่มีเขา
อ ไม่ ไม
หรือเธอคิด่ถึงคนนั้น
คนไหนอีก
ไม่รู้
คืออะไรคนไหน
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่มี มันมีแค่เธอคนเดียว รักแท้ใกล้ถึงเส้นชัยละปึ๊บ หุยเล่หุย หุยเล่หุย
ดุยเรดุย อะดุยเรดุย
หุยเล่หุยได้หุยเล่หุย
แล้วชาวนาอยู่กับควาย
พอหมดงานไทย ก็ค้นเกลียวเข่าคอ
หุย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  ไอ้ทุยรีบวิ่งสิ
อ่าฮะ
ไอ้ทุยเร็วอีก
เอ้ยไอ้ทุยเงียบๆดิทุยบนหลังอ่ะเงียบๆหน่อยเว้ย
ไอ้ทุย หุย หุย ไอ้ทุยไอ้ทุย ไอ้ทุย
เรียกใครอ่ะ
ไอ้ทุย
ไม่ได้ ไม่ได้ชื่อทุยนะครับไม่ได้ชื่อทุยนะขออนุญาตเมินขอเมินเลย
ไอ้ทุย ไอ้ทุย
ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม
ได้
อยากลืมตาแล้วได้พบเธอ จนวันสุดท้ายอ่ะ อยากลืมตาขึ้นมาแล้วมีเธออยู่ในทุกๆวันอ่ะ
อุ๊ย เธออย่าลืมตาเหรอ เธอหลับตาก่อนดิ
ใช่แล้ว อ่ะหลับแล้วให้ลืมยัง
ว่าเธอปล่อยเขาดิเดี๋ยวเขาทำให้เธอหลับตา
เธอจะทำอะไรอ่ะ
เอาให้เธอหลับตาไง
ไม่เอาเขาหลับเองได้ครับไม่ต้องทำเนาะ
ว่าหลับตาตื่นขึ้นมา จะได้เจอเขาทุกวัน
เราชาวนาอยู่กับควาย พอหมดงานไทยก็ขนเกลียวเข้าคอกครับ
หุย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 
ครับครับ
เธอว่าเขาเหรอ
เปล่านะ เขาไม่ได้ว่าเธอเลย
เนี่ย
ว่าเธอตรงไหนเขาไม่ได้ว่าเธอ เขาแค่บอกว่าให้ขนเธอเข้าคอก เธอเป็นหมูไง
แต่เขาไม่ชอบเป็นหมูมันตัวด้วนไม่สวย
อ่า
แล้วเธอว่าเขาเป็นหมูทำไม
งั้น งั้นเป็นหนูก็ได้เป็นหนูได้ไหม จี๊ดจี๊ดอ่ะหนูจี๊ดจี๊ด
มันตัวเล็กไหม มันเสียงดัง หนวกหูด้วยเวลาร้องอ่ะ
อืม งั้นเป็นหมาห้องห้อง
ไม่เอาไม่มีใครอยากเป็นหมาหรอกเธอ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  เธอเธอเธอ
อะไร ว่า
ชิบหายแล้วกูสภาดีดูสภาดีดูสภาดีดู
ตัวเองจะสลบอยู่แล้ว
ว่ายังไง
สภาดีดูไม่เห็นกูจะไม่เห็นกูจะไม่เห็นกูซึนไม่เห็นกู
ว่า
ฮะ
ว่าอะไรเรียกเขาแล้วก็ไม่พูด
ไม่มีอะไรเมื่อกี้แบบว่า
แบบว่า
ยุงมันตัดเขาจะให้เธอตบยุงให้หน่อย
อ๋อตบยุงไหน
ใช่
ยุงไปหรือยังเดี๋ยวเขาตบให้
ไปแล้ว
อ๋อไปแล้วใช่ไหมโอเค
มันช้านะผมว่า power shot อะ